ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
ว่าทนายขายชา จริงๆแล้วอ่ะ คุณมันเป็นอะไรอ่ะคุณมันป่วยเหรอทำไมชอบมาว่า มันเรื่องก็มีเยอะแยะไปหมดสรรหามาพูดสรรหามาเว้า สรรหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะโจมตีฝั่งเราเวลาเราตอบโต้ เราตอบโต้บ้างคุณก็ไปหาว่าไหนว่าคุณเป็นธรรมะไหนว่าคุณ มีความเป็นธรรม อยู่กับพระกับเจ้าคุณไปด่าพวกฉันในคอมเมนต์น่ะ ถามหน่อย ฉันน่ะคนนะเว้ยมีหัวใจไม่มานั่งให้พวกเธอมานั่งด่า พวกเธอด่าพอฉันด่าเธอก็มาด่าฉัน ใช่ไหมแม่
ใช่
มันเกินไปมันเกินไปอ่ะ พอเราไปด่ามันอย่างวันนั้นหนูด่ามันมันเล่นหนูไงมันบอกว่า ถ้าเกิดว่าคนที่มีคุณธรรมไม่จำเป็นจะต้องมาพูดแบบนี้มาด่าเอ้าก็พวกมันนะมึงไปดูปากมันดิ เออมันด่าฝ่ายเราอ่ะจะให้เรามานั่งนิ่งเฉยดูดายมันไม่ใช่เปล่าใช่ไหมแม่
ใช่มันไม่ใช่เราด่าเขาด่าแล้วเราตอบโต้ฝั่งเราอ่ะเป็นฝั่งตอบโต้เขาด่าก่อนไง
เออ ไอ้พวกโรคจิต แล้วมันก็ มันก็หาว่าอีกนะว่าหลายสิ่งหลายอย่างว่าลุงพลว่าหาว่า หาว่าอีหัวเถิก ด่าทุกวันนะปะแม่ด่าทุกวัน ด่าจนแบบว่าหนูไม่รู้จะไปพูดอะไรกับมันแล้ว ก็ด่าว่าลุงพลเป็นแมงดามั่งอะไรมั่งโอ้โหแบบ หนูมีความรู้สึกว่าหนูเข้าไปดูคลิปมันทีไรหนูเกิดอารมณ์ทุกทีอ่ะหนูก็ไม่อยากเข้านะ ไม่ใช่ว่าทำไมให้เราอยู่เฉยๆเราอยู่เฉยไม่ได้หรอกเราเรื่องอะไรจะมาให้อีพวกนั้นมานั่งด่าล่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก ใช่ไหม เพราะว่าหนูไม่ใช่เป็นคนโลกสวยไง
ใช่
หนูเป็นคนว่าพอได้ยินมาแล้วหนูก็ต้องขึ้นหนูก็เป็นอย่างนี้แหละหนูขึ้นบ่อย แต่ตอนนี้หนูก็ยินดีนะกับบ้าน ทางลุงพลป้าแตนนะที่เขาแบบว่ามีงานเข้ารัวๆเห็นไหมมีนางรำโหมีทุกคนก็อยากจะให้นางรำมารำอะไรอย่างเงี้ยคืองานเข้ารัวๆเลยตอนเนี้ยสะใจอ่ะนิดสะใจมากเลยอ่ะนิดอยากให้มีเยอะๆเลยอ่ะ จริงๆ
ยิ่ง
เป็นไงล่ะพวกมึง
ลุงกับป้าแล้ว ใช่ยิ่งลุงกับป้าทำงาน
เขามีความสุขกันไงแต่ว่าอีพวกนี้มันไม่มีความสุขไงมันร้อนไงมันโดนไอ้สายสิญจน์พันคอมันอะ
ใช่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 
มันก็เลยเกิดอาการไงแม่ เออร้อน
เห็นลุงมีความสุขไม่ได้หรอกที่
พอเขาลำปุ๊บ ร้อนอ้อยอ้อยอ้อย เสียง ร้องกลัวไงหวีดโวยไง อิจฉาริษยาไอ้พวกถูกอะไรนะ วิญญาณเปรตครอบงำมาแม่พวกเนี้ย
ใช่
จริงๆหนูน่ะไม่อยากมาจัดหรอกนะแต่ว่าหนูดูคลิปเมื่อบ่าวอุดรก็ลงคลิปอีกหนูก็เกิดอารมณ์ <laughs> ไปดูทีไรของขึ้นทุกทีเลย
ดูไม่เสียเวลาดู
ต้ามันบอกว่า พวกมึงอยากจะด่ากูก็ด่าไปสิ มันว่าพวกมึงอยากจะด่ากูก็ด่าไปสิพวกมึงน่ะเหี้ยสัตว์มันด่า <laughs> หนูก็เลยบอกว่า คนที่เหี้ยน่าจะเป็นพวกมึงมากกว่าคงไม่ใช่พวกกูหรอกใช่ไหมล่ะแม่ จริงๆหนูไม่อยากจะมาพูดไม่เพราะหรอกนะแต่ว่าหนูเห็นคลิปแล้วมันเกิดอารมณ์อะนะจริงๆอะมึงอะควรจะไปถือศีลกินเจบ้างนะไปเดินจงกรมบ้างมึงไปหัดตั้งสมาธิบ้าง ฮะมึงไม่ต้องไปวาดวิมานอะไรนักหนาหรอกมึงไม่ต้องมีจินตนาการอะไรก็ได้นะศีลในศีลในธรรมมีเยอะแยะมึงรู้ไหมวันนี้วันพระใหญ่นะเขาไปไหว้พระกันมึงมานั่งด่าแจะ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  อีห่านรกจะกินกระบาลพวกมึงเอาใช่ไหมด่าอยู่ได้ ด่าจริงๆแม่มันด่าแบบโอ้ย มันด่าลุงพลด่าอีหลีด่าป้าแตน มันมีอยู่สองตัวนี่แหละที่นั่งด่าเนี่ยตอนเนี้ยไม่มีใครหรอก เออ คือมันหมดมุกหรือเปล่ามันนั่งด่าอยู่ได้อะมันนั่งเทียนน่ะ ว่าเขาทุกสิ่งทุกอย่าง พอได้แล้วอีต้าอีโหระพามึงแก่จะตายอยู่แล้วอีห่า พอ ขอร้องเถอะถ้ามึงหยุดพวกกูก็หยุดถ้ามึงไม่หยุดกูก็ต่อก็แค่เนี้ย ใช่ไหมแม่
ใช่ มันแก่ไม่อยู่ส่วนแก่นะเออมันน่าจะเข้าวัดเข้าวาได้นะรุ่นแม่นี่แหละ
อืม เออ
บางครั้งก็อยากจะด่าแต่ว่าด่าไม่เป็นน้องนิดจัดเลย
<laughs> ไอ้มนุษย์หน้าหมาไงพวกเนี้ยมนุษย์หน้าสัตว์อ่ะ มันมีขนอยู่ที่หน้านี่ยังไม่ตายนะหน้ามันยังเป็นศพแล้วอ่ะเอ้ยถ้ามันตายหน้าคงจะ หนักกว่านี้หนูว่า เออจริงๆเลย แย่มากๆเลยอ่ะพวกมึงนี่เป็นคนที่แบบว่า คือไม่มีจิตมันไม่มีจิตใจอบอ้อมอารีอ่ะมีแต่จิตใจชั่วช้าสามานอ่ะ จริงๆวันนี้วันพระไม่อยากจะด่าเลยนะแม่
อีพวกนี้
แต่ว่าเราดูคลิปอ่ะเราดูคลิปทีไรเราเกิดอารมณ์อ่ะ ถ้ามีอีนี่ยาวๆหนูไม่อยากฟังเพราะว่าฟังไปแล้วมันสะอิดสะเอียนอีสันดานพวกเนี้ย จริงๆ คือมันรับไม่ได้หรอกมันไม่มี FC ลุงพลไม่สามารถที่ฟังจบหรอกนอกเสียจากคนที่เขาต้องการทำคอนเทนต์ เขาถึงจะฟังได้แต่หนูฟังไม่ได้อาจารย์ฟังได้เพราะอาจารย์ทำคอนเทนต์อยู่ก็ต้องมาหาแนวด่ามันไงเขาต้องฟังให้จบ เพราะหนูเอาแค่ฟังแค่ครึ่งตอนหนูด่าได้แค่ครึ่งตอนหนูก็เอาแค่นั้นแหละเพราะหนูจะไม่เอาเยอะ
อืม
ใช่ไหมเอาแค่คำพูดเหี้ยๆของมันที่ออกมาน่ะใช่ไหมแม่ มันเลวมันด่าสารพัดโอประลงประหลัดขิกเอามาแทงลุงพลมั่งอะไรมั่งไอสัตว์มึงนี่สารเลวจริงๆเลยหาว่าเอาไปฆ่าน้องมั่งมันคิดได้ยังไงสมองมันน่ะอีนี่
หยาบ หยาบคายเลยเนาะ
ก็แค่อยากจะให้มันน่ะอยากจะให้มันกลับตัวกลับใจซะเงินน่ะมันเป็นสิ่งนอกกายนะเฟ้ยมึงอย่าเอาเงินมาเป็นบรรทัดฐานใช่เงินทุกคนก็ต้องเอามาเป็นบรรทัดฐานอยู่แล้วต้องเรียบเลี้ยงชีพตัวเองใช่ไหมแต่ทีนี้มันเรื่องของชีวิตคนนะเรื่องของเด็ก หัดสงสารเด็กสองคนไหมน้องมนโอมอ่ะเขาจะรู้สึกยังไงมึงด่าพ่อแม่เขาทุกวันน่ะ ฮะหัดสงสารมั่งหัดใช้สมองคิดบ้าง มึงด่าเขาทุกวันน่ะวันนี้มึงก็ด่าเมื่อวานมึงก็ด่า ทำไมอ่ะ เขาไปทำอะไรให้มันหนัก กระบาลหรือหนักส่วนตรงไหนของมึงอะไรอย่างเงี้ยคือหนูไม่เข้าใจอาจารย์ ว่าพวกนี้มันเป็นอะไรของมันน่ะ คือมันด่าแล้วมันไม่เลิกไม่ลาสักทีอ่ะ มันสรรหาคำพูดมาด่าทุกวันทุกวัน มันอ่านจนสคริปต์หลุดเลยนะ มันอ่านจนแบบว่ามันมีสคริปต์อ่ะเหมือนมีคนส่งมาให้มันแล้วมันเอามาอ่านอ่ะแล้วมันตะกึกตะกักอ่ะ วันเนี้ยมันพูดผิดด้วยนะพูดต้องผิดตั้งหลายอย่างนะวันเนี้ย
อืม
พูดไปหัวเราะไปพูดไปหัวเราะไปเหมือนคนบ้าเคยเห็นคนบ้าไหม
อย่างนั้น ที่เขาพูดว่ามันรับตั้งด่านี่ก็ถูกต้องแล้วล่ะถ้าว่าลองอ่านสคริปต์ด่านะ ถ้าคนมันด่าด้วยเออถ้ามันด่าด้วยตัวเองอ่ะมันจะไม่อ่านสคริปต์หรอกมันต้องก็ด่าด่าด่า
ใช่ ใช่แม่มันอ่าน
ไม่เร็วจริงด่าไม่ได้หรอก
อ้าวมันไม่มีใครนึกคำด่าได้หรอกนอกจากพวกมือเซียนจริงๆอย่างอาจารย์เนี่ย แล้วก็ปู่มหามุนีเนี่ยเนี่ยเซียนจริงๆมันไม่สามารถมานั่งด่าได้ชั่วโมงชั่วโมงเหมือนอีบ้านี่หรอกด่าเป็นรถไฟเลยอีห่าไม่หยุดเลยนะด่าแบบแทะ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 ไหลไปเรื่อยอ่ะ
อืม
มันปิดหน้าไงแม่มันเอากระดาษมาอย่างเงี้ยเอาโพยมาเขียนเงี้ยแล้วก็เอาหน้าอ่านอ่านอ่านอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันปิดหน้าไงมันไม่เปิดไงใช่ไหม
อ๋อ
มันถึงด่าได้ไง